ในหัวข้อการทบทวนวรรณกรรมที่เกี่ยวข้องนะคะ หัวเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทบทวนวรรณกรรมมีสองหัวข้อเรื่องด้วยกัน หัวข้อที่หนึ่งค่ะ แนวคิดทั่วไปเกี่ยวกับการทบทวนวรรณกรรมนะคะ ประกอบด้วยสามหัวข้อย่อย ได้แก่ค่ะ หนึ่งจุดหนึ่ง นะ ความหมายประเภทของวรรณกรรม และความสำคัญของการทบทวนวรรณกรรมค่ะ หนึ่งจุดสอง ค่ะ องค์ประกอบของการทบทวนวรรณกรรมในการวิจัย หนึ่งจุดสาม ค่ะ การประเมินวรรณกรรมที่ใช้ทบทวนนะคะ แล้วหัวข้อที่สองค่ะ เป็นเรื่องของการสังเคราะห์และนำเสนอวรรณกรรมนะคะ ประกอบไปด้วยสามหัวข้อย่อย ประกอบด้วยอะไร สองจุดหนึ่ง เรามาดูกัน เป็นเรื่องของอะไรครู เป็นเรื่องของการสังเคราะห์และนำเสนอเพื่อสนับสนุนความเป็นมาและความสำคัญของปัญหาการวิจัยค่ะนะคะ มาดูหัวข้อที่สองคืออะไรจ้า เป็นในเรื่องของการสังเคราะห์และนำเสนอเพื่อสนับสนุนสมมติฐานและวิธีการวิจัยค่ะ หัวข้อที่สาม เป็นในเรื่องของการสังเคราะห์และนำเสนอเพื่อสนับสนุนการอภิปรายผลการวิจัยนั่นเองค่ะ เรามาดูแนวคิดหลักๆของทั้งสองหัวข้อนี้เป็นแบบไหน แนวคิดแรกนะ ในเรื่องของการทบทวนวรรณกรรม เป็นเรื่องของการศึกษาค้นคว้าและเรียบเรียงแนวคิดค่ะคุณแนวคิดอย่างเดียวไม่ครูไม่เลยค่ะ เป็นการเรียบเรียงแนวคิดและทฤษฎีรวมไปถึงผลการวิจัยที่เกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับเรื่องที่ศึกษานะคะ เพื่อสร้างความชัดเจนและเพิ่มคุณค่าในทางวิชาการให้ได้รับการศึกษาวิจัยค่ะ หัวข้อที่สองนะคะ แนวคิดที่สองเกี่ยวข้องกับในเรื่องของไร การสังเคราะห์และนำเสนอวรรณกรรม เป็นการคัดเลือกวรรณกรรมที่เกี่ยวข้องเรื่องที่ศึกษาแล้วนำมาวิเคราะห์เพื่อเก็บประเด็นที่เป็นสาระสำคัญมาบูรณาการรวมกันเป็นแนวคิดรวมของแต่ละเรื่องแล้วนำเสนอเพื่อสนับสนุนความเป็นมาความสำคัญของปัญหาการกำหนดสมมติฐานหรือการอภิปรายผลการวิจัยนั่นเองค่ะแนวคิดทั่วไปเกี่ยวกับการทบทวนวรรณกรรมนะคะหัวข้อเรื่องจะมีประกอบไปด้วยสามหัวข้อด้วยกันนะคะหัวข้อหนึ่งค่ะความหมายประเภทของวรรณกรรมและความสำคัญของการทบทวนวรรณกรรมนะคะหัวข้อที่สององค์ประกอบของการทบทวนวรรณกรรมในการวิจัยแล้วก็หัวข้อที่สามค่ะการประเมินวรรณกรรมที่ใช้ในการทบทวนนะคะแนวคิดหลักทั้งสามประเด็นนี้นะคะจำแนกออกมาอยู่ห้าเรื่องด้วยกันเรามาดูที่แนวแรกวรรณกรรมในงานวิจัยหมายถึงเอกสารและผลงานวิจัยที่มีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับเรื่องที่ทำการวิจัยหรือว่าทำการศึกษานะหัวข้อที่สองค่ะประเด็นที่สองของแนวคิดที่สำคัญวรรณกรรมแบ่งออกได้เป็นสองประเภทค่ะคุณหนึ่งค่ะวรรณกรรมประเภทปฐมภูมิและสองวรรณกรรมประเภททุติยภูมินั่นเองนะคะแนวคิดที่สามค่ะความสำคัญของการทบทวนวรรณกรรมมีดังนี้คือหนึ่งค่ะสร้างความชัดเจนให้กับหัวข้อวิทยานิพนธ์สองค่ะช่วยตรวจสอบความซ้ำซ้อนของงานวิจัยที่ผ่านมานะคะ สาม ค่ะ ช่วยสนับสนุนสมมติฐานและการอภิปรายนั่นเอง และที่สี่ค่ะ ช่วยขยายความรู้ทางวิชาการนะคะ ในหัวข้อที่สี่ แนวคิดที่สี่ ที่มีความสำคัญเกี่ยวกับในเรื่องของแนวคิดเกี่ยวกับการทบทวนวรรณกรรมมีอะไร เป็นในเรื่องขององค์ประกอบค่ะ องค์ประกอบของการทบทวนวรรณกรรมในในงานวิทยานิพนธ์หรือว่าในงานวิจัยนะ ประกอบด้วยสองตัวหลักด้วยกัน นั่นก็คืออันที่หนึ่งค่ะ การทบทวนแนวคิดทฤษฎีและผลงานวิจัยที่ผ่านมา เกี่ยวข้องกับเรื่องที่กำลังศึกษาวิทยานิพนธ์หรือว่ากำลังทำวิจัยอยู่นะ อันที่สองค่ะ ทำการรวบรวมวิเคราะห์สังเคราะห์และเรียบเรียงออกมาอย่างมีความเป็นเอกภาพของเรื่องที่กำลังศึกษาวิทยานิพนธ์ค่ะ ห้า การประเมินวรรณกรรมที่ใช้ทบทวน ข้อพิจารณาในการประเมินวรรณกรรมที่นำมาใช้ทบทวนมีสามประเด็นด้วยกันนะคะ อันที่หนึ่งคือระดับของความเกี่ยวข้องของวรรณกรรม อันที่สองค่ะ ระดับของการควบคุมของวรรณกรรม และอันที่สามค่ะ ระดับความน่าเชื่อถือของวรรณกรรมค่ะ